สายน้ำสายน้อย
อ่าเรากำลังจะไปเที่ยว เอ่อ
หลายร้อยพัน
อะไรทีลอซูเหรอ
ครับ น้ำตกทีลอซู
สาย รวมใจ
เราจะไปเที่ยวน้ำตกทีลอซู
รวมกาย หลั่งไหล รินล้น
อ้าว กำลังล่องเรือ
ก็เอก็เอหนึ่งสองสาม
สั่งสม อุดมการณ์
วิดีโอวิดีโอ
พี่บ๊อบพี่บ๊อบ
ฝ่าฟัน
อ่า
เพื่อมวลชน
อ้าว
ตั้งโท ตั้งตน
โอ้โห
กันจนเป็นห้วยกล้อทอ กล้อทอก็เคยซับเลือดบ้านเมืองเดือดไปทุกงานหอ
เรากำลังจะลอดถ้ำแล้ว
มวลชนไม่เคยย่อทอสายกล้อทอรวมกันเป็นที่หล่อสู
ถ้าคนลงรีสอร์ทมันก็จะ
เออ คนอ้วกก็อ้วกไปคนตำพริกก็ตำไป
แต่นะ
งาน
เอาแบบ
ไหนไหน
ยังไงมันก็ลงมาเนี่ยหนูเห็นไหม
ที่เราเจาะก็เจาะ
เราจับภาพอย่างเงี้ยเนี่ย
ไปนี่นี่วิดีโอเดี๋ยวคนถ่ายคนน้ำตกน้ำตกนี่ไงทีรอเจาะ
ที่รอสู้ที่รอสู้
นะคะน้ำตก จุ่มลงล่างเลยเนี่ย
ที่รอสู้รอการรักษ
ข้างบนทีละหยด
ทีละหยดนี่
า ธรรมชาติสร้างสรรค์นานมาช่วยกันรักษา
โอ้ธรรมชาติมากสวยมาก อันนี้
โอ้
น้ำมนต์สาธุสาธุเจ้าป่าเจ้าเขา
เนี่ยใส่รู้ครับ
ไหน ตรงไหนเนี่ยนะสีเขียวอ่ะไม่เป็นสายลุงอ่ะ
ไม่เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันเป็นสายลุง
ข้างหน้าครับ เห็นแน่นอน
ต้นไม้สายทานเกื้อหนุน เป็นบุญคุณที่
เนี่ยนะ
ข้างหน้าครับ
ข้างหน้าข้างหน้าพี่ไฟเร็วๆเตรียมเตรียมกล้องเตรียมกล้อง
น่าสวยนะ เป็นแสงสวยมาก
นี่เห็นข้างบนไหมน่ะ
ใส่เตรียมกล้อง
เอาไปอยู่ข้างหลังไป
โอ้โหสองชั้นด้วยน่ะ
เห็นแล้วเห็น
สายลุงสองชั้นด้วยนะคะสวยมากสวยงามมาก
แมสใส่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 แมส
น้ำลำธาร
ยังไม่รู้นะ
ใส่ใส่ใส่นี่
ถ่าย
ถ่ายภาพนิ่งหรือถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย
โอ้โหสวยมากเลยอ่ะ
หลบให้ป้า
ให้เขาถ่ายเลยให้เขาถ่ายให้
อ่า
เดี๋ยวให้ได้ให้ได้ภาพคนหน่อย
ที่รอสู้
อืม
ใช่สิสวยไง
อ่า
แต่
แต่เห็นสายฝน
เห็นแสงสวยครับ
แสงสวย แสงสวย
ช่วยกันรักษา
อืม โอ้
มาละ แต่เมื่อกี้นี้น้องคนขับเขามาถ่ายให้เรา
เยอะเลย
สวยมากติดสายลุงไหม
โอ้โหสุดยอดเลยเดี๋ยวจะให้ดู
นะคะ ต้องท่าน
ครับผม
ต้องเรียก
ไม่ตกอ่ะ
ต้นไม้สายทานเกื้อหนุน เป็นบุญคุณ
มันทำไงได้เนอะมัน
แช่วยกัน
น้ำตกกระทบน้ำไงแดดมัน ร้อน
คนละ
ก็มัน dy by dx กันน่ะ
เขาบอกโชคดีที่มาเห็นพอดี
เมื่อทีมนี้เป็นทีมผู้เฒ่าแต่มีความสุขเสมอ
ชายแดนคือต้นน้ำลำธาร
อ่าวิดีโอตอนนี้เรากำลังไป
ที่รอสู้ที่รอสู้
น้ำตกสายรุ้ง จะไปเซเว่นนะ
ที่รอสู้รอการรักษา
Amazing Amazing ต้องมาให้ได้นะคะท่านผู้ชม
ธรรมชาติสร้างสรรค์นานมาช่วยกันรักษา
อื
น้ำตกทีลอ
ถ้าจะให้ดีกว่านี้นะว่ายน้ำไปด้วย
ว่ายไม่เป็นค่ะ
น้ำเย็นนะครับ
รอการรักษ
ไปถึงนนตะคิวรับประทานเลย
ธรรมชาติสร้างสรรค์นานมาช่วยกันรักษา
อันนี้ ลึกนะครับเนี่ย น้ำลึกดูทำท่าจุ่มพายปุ๊บเนี่ยรู้เลย น้ำลึก กินครับตะคริวกินแน่เลย ความเย็นเนี่ยทำให้ตะคริวรับประทาน
อืม
โอ้ดีจังเลยพี่ มันได้ทุกมุมทุกเม็ดเลยอ่ะ
ค่านะ
เห็นข้างหลังนะ
สุดยอดสุดยอด เออ เราไม่คิดว่ามันเป็นอย่างนี้นะเออ
สายน้อง
เคยมาแล้ว
ลาย
เคยมาแต่เมื่อก่อน
เคยมันต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
เคย เคยมาแล้ว
คนที่ ไม่หลายคนบอกมาแล้วแต่ว่ามันไม่เหมือนเดิมนะ
ใช่ใช่ไอ้ที่ผมมาสองรอบแล้วอะ
มันจะดีขึ้นเรื่อยๆไง
เมื่อก่อนเนี่ยผมอะผมมาน่าจะสวยนะครับพี่มาเมื่อก่อนเนี่ยตอนวัยรุ่นแล้วมั้งครับ
มาตอนนั้นมาสิบห้า
เหรอ
พี่มาสองรอบมาไม่ใช่เหรอครับ
ปีแล้ว
ใช่
สองรอบรอบก่อนนี่ตอนเป็นวัยรุ่นแล้วมั้งครับ
เหรอ
ไม่
อ๋อไอตอนนี้ไว้ไว้ไว้ดึกแล้ว <laughs> แล้วน้องลองลองทายดูว่าพี่อายุเท่าไหร่
สี่สิบห้าสิบครับ
อะ
สี่สิบห้าสิบ
สี่สิบเห็นไหม <laughs> ถ้าบอกเฉลยว่าอายุเจ็ดสิบสองนี่เชื่อไหม
ได้แล้ว
<laughs> อ่ะจริงๆมันเป็นอย่างนั้น
บ้านผมนี่ท่วมหัวเข่า
วิดีโอ
อ่านมาเลย โอ้พี่ต้อยเก่งนี่หว่าเอาไว้
โอ้ถ้าไม่ไหวไม่ต้องทำแรงหรอก
ถอดรองเท้าถอดรองเท้านะ
ถ้าไม่ไหวแล้ว
ไม่ใช่เห็นเขาลงได้อะ
อย่าลง อย่าลง
เพราะว่าไอ้ขั้นมันยาวไม่แนะนำเพราะข้าวนี่ขั้นมันยาว ยาวขั้นมันยาว ข้ามกระได
ภาพนิ่งแล้ว
ขึ้นไปทางไหนอะไปทางนี้เหรอ
อ้าวกำลังแช่น้ำอุ่น ที่บ่อน้ำร้อน
ทีนี้เวลาขึ้นนะข้าวมันยาวขึ้นยาวก็ได้นั่งกระไดหิน
ให้นกยูงฝูงใหญ่ลำแพนป่าไม้ชายแดนคือต้น